ผู้ที่ว่าทำบุญนี่ล่ะมีสิทธิ์ลุ้นโชคอยู่ในนี้แหมจ้ะ
ฮะ อ้าว
อืม <laughs> คือเป็นแปลกๆหลายอย่างไปเฮ้อเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
ฮือ โอ๊ย อยู่เฉย ๆ ก็ล้มครับ <chuckles>
แจกันล่มแหม ที่กระถางอยู่ผู้ใกล้ชิด คือคันเลขปู่ออกมานี่เจ้นงก็สิเสี่ยงกับเจ้าของนี่ก็สิฝันแม่น
จ้า
เจ้นงนี่ก็ฝันแม่นคือกันได้บอกบอกคนอื่นถือประจำว่าจ้า
ก็มีถูกแหน่ก็หลุดแหน่ล่ะจ้ะ <chuckles>
แต่ส่วนมากก็เข้าเด้งวดแรกๆเลยที่เฮาเฮ็ดกันนี่คือ เป็นเลขเจ้นง
จ้า
ที่เฮาเจอกันเนาะแล้วก็สัมภาษณ์เจ้นงงวดนั้นก็คือเข้าตัวสิได้มาสัมภาษณ์ปู่จันนี่ก็บ่ธรรมดา
จ้า
เพราะว่าเจ้นงเป็นคนขอร้องปู่แม่นบ่
แม่นจ้ะ
ค่ะ
ขอร้อง เพิ่นบ่ค่อยอยากออกกล้องปานใด จ้ะ
เพิ่นเพิ่นย้านกล้อง
จ้ะ บัดนี้ก็คือว่าหั้นล่ะจ้ะ ภูมิ ภูมิเปิด เวลาอิหยังมันก็เลยมาเหมาะเจาะหรือว่ามาลงตัว
อืมเพิ่นเพิ่นใจอ่อนจั่งใดเพิ่นจั่งออกกล้องให้ปู่ก็ได้
ก็ที่แรกแรกเพิ่นก็ถูกตั๋วมาหลายเนาะ ถูกตั๋วถูกต้มมาหลายจ้ะ บัดนี้ก็เลยว่า อั่น ลองอีกจักตั้งหนึ่งนี่เชื่อใจทางช่องเพิ่นจั่งซี้นะ
อืม
ครับผม
จ้ะ บัดนี้เลาก็เลยว่า เอ้า ก็ได้เลาว่าจั่งซี้นะจ้ะ
คือส่วนมากเจ้นงอยู่นำเพิ่นนี่เลขเพิ่นนี่เข้าบ่อยแม่นบ่ค่ะ
จ้า เข้าบ่อยอยู่จ้ะ ส่วนมากนี่สิหลายงวดอยู่จ้ะจั่งหลุด
แต่ว่า อืม แต่ว่าสิมีคนมาเอาบ่หลาย
จ้ะ แม่นค่ะ ส่วนมาก
ส่วนส่วนมากจักคนมาบนแต่ละรอบ
ก็สิมีแบบสองสามคนจั่งซี้น่ะจ้ะ
อืม
สิเป็นวงแคบแคบ บ่ บ่ค่อยรู้จักหลาย
อืม
จ้า สิบอกต่อกันแต่วงแคบแคบแหมจ้ะ
คือถูกแม่นบ่คะ
จ้า
อืม ค่ะ บัดนี้ก็มื้อนี้สิเป็นความฝันเจ้นงว่าสิตรงกับปู่บ่ แต่ว่าผู้อยู่ใกล้ชิดจะ
จ้ะลอง เอาเลขไปเสี่ยง
ก็สิซื้อได้เนาะ
จ้า
ฝันจั่งใดเกาะค่ะ
ก็ในความฝันคือจั่งอยู่วัดแหมค่ะ อยู่วัดแล้วบัดทีนี้ อั่น เป็นบุญกฐิน บุญใหญ่ บุญอิหยังนี่ล่ะ บัดนี้ผู้ใดที่ว่าเพิ่นนั้นมาทำบุญให้จดรายชื่อลงในกระดาษไว้แหมจ้ะ
อืม
เพิ่นก็จดรายชื่อลงในกระ กระดาษไว้ แล้วบัดนี้มันสิมีคือจั่งกองสอยดาวแหม
อืม
กองสอยดาว มีของรางวัล มีหม้อหุงข้าว มี มีคือจั่งสอยดาวนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
ก็คือ อั่น ผู้ที่ว่าทำบุญนี่ล่ะมีสิทธิ์ลุ้นโชคอยู่ในนี้แหมจ้ะ
ฮะ
อืม
อ้าว
<laughs> คือเป็นแปลกๆหลายอย่างไปเฮ้อเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
ฮือ โอ๊ย อยู่เฉย ๆ ก็ล้มครับ <chuckles>
แจกันล่มแหม
โอ๊ย
บ่หันประตูก็ปิดเอง ระหว่างเจ้นงเว้าความฝัน เนาะ
<laughs> จ้า
เอาเว้าต่อบัดนี้
บัดนี้ จ้า บัดนี้ อั่น เพิ่นโลดว่าถ้าผู้ใดมาทำบุญก็สิมีสิทธิ์ลุ้นแม่นบ่ค่ะ บัดนี้ตกค่ำมา
อืม
ตกค่ำมาเพิ่นโลดบอกว่าอย่า อย่าฟ้าวเมือบ้านเด้อ คนที่ว่ามาทำบุญน่ะ มาลุ้นโชค อั่น ว่าผู้ใดสิได้รางวัลอิหยังแหน่
อืม
จ้า ก็ในความฝันก็ว่าไปฉีกกระดาษ อั่น เป็นชื่อไผชื่อมันน่ะจ้ะ อั่น พันม้วนม้วนม้วนแล้วก็ใส่ในกล่องคือจั่งจับฉลาก
คือจั่งเราสิจับ อืม
จ้า บัดนี้ปรากฏว่าในความฝันนั้น คนนั้นเมียเบิดแล้วแหม เมีย
ครับ
กลับบ้าน พา พากันกลับบ้านเหลือแค่บ่หลายคนแหมจ้ะ มะย่อมมะแย่มอยู่
อืม
บัดนี้ หนูโลดว่า อั่น มันโลดมีกรอบรูปใหญ่ใหญ่เนาะ กรอบรูปใหญ่ใหญ่ บัดทีนี้ อั่น ก็เลยจับเอิ้นชื่อผู้นั้นให้มาเอา บัดนี้ในความฝันเจ้าของน่ะ เอ้า คือจกบ่ได้ชื่อเจ้าของจักเที่ยแท้วะ จั่งซี้แหม
อา
แล้วอยากได้แหมจ้ะ <laughs> อั่น
อืม
บัดนี้ก็เลย จับบ่ได้จักเที่ย ไปหิ้ว คนบ่ค่อย บ่ค่อยอยู่หลายดอกว่าซั้น
อืม
ในความฝันก็ไปหิ้วเอา อั่น หม้อหุงข้าวว่าซั้นเดะ
อืม
<laughs> ไป
ครับ
ไปหิ้วหม้อหุงข้าวออกมา อั่น ก็มีสองสามคนล่ะจ้ะ นั่งเบิ่งอยู่นะ เอ้า คิดอยากอายบัดทีนี้ คิดอยากอายก็เลย ก็เลยมา อั่น เอามาคืนไว้ แต่ว่าตอนอุ้มไปน่ะเป็นหม้อหุงข้าว แต่ว่าเอาคืนมาเป็นบาตรพระแหมจ้ะ
อืม โอ
<laughs> เอามาตั้งคืนบัดเป็นบาตรพระเนาะ
้ฝันดีแท้
โอ๊ย คือเป็นจั่งซั้นว่าซั้น
อืม
บัดนี้เพิ่นก็พากันจับเอิ้นชื่อผู้นั้นผู้นี้มาเอาไปเบิดแล้วในความฝัน อั่น ที่ว่าอุ้มไปก็บ่เอาแล้วล่ะจ้ะ เอามาตั้งคืนไว้คือเก่า ในความฝันก็ โอ๊ย บ่ บ่พ้อชื่อเจ้าของจักเที่ยเว้ย เครียดบัดทีนี้
อา
<laughs> เออ บัดนี้ อั่น แล้วเครียด บัดนี้ อั่น ป้าแหมจ้ะ ป้าเพิ่นเลยว่า นงนงว่าซั้น มาเอาแม้อันนี้น่ะ ของมึงน่ะ มาเอาว่าซั้น อั่น เพิ่นโลดตัด มันสิเป็น อั่น พวงเงินแหมจ้ะ พวง พวงเงินคือจั่ง อั่น เขาเอาไปห้อย อั่น หมอลำน่ะแหม
ครับ
แต่ว่า อั่น เฮ็ดเป็นรางวัลเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้น เอามาเอานี่ของมึงก็ดีใจหลายในความฝันน่ะ เอ้า เพิ่นคือเอาให้วะจั่งซี้แหมจ้ะ
อืม
เนี่ยเนี่ยมันเหลือนี่น่ะของมึงน่ะมาเอาโลดว่าซั้น
อืม ได้ได้เป็นของเจ้าของ
จ้า ในความฝันน่ะดีใจแรงดีใจแรง
อื
ว่าได้เงินหลายว่าซั้น
ม
อั่น ก็ ก็รู้เมื่อตื่นแหมจ้ะ
อืม
จ้า แต่ว่าเครียดว่าของเจ้าของบ่มี บัดยามเพิ่นเอิ้นไปเอาเพิ่นไปเอาเอิ้นไปเอาเงิน
อืม
ครับ
ก็แสดงว่า งวดนี้เจ้นงต้องได้ สิเข้าความฝันเจ้นงพร้อมเด้ เจ้นงมีเลขแล้วบ่
จ้า ก็มีเลขตัวนี้ล่ะไปเสี่ยง
เอามาแต่ไส
อืม
ในความฝัน
เลขมาเสี่ยง
ได้ได้ตัวไหนครับเจ๊ที่เสี่ยง
ได้ ก็เอาตัว อันนี้ก็คือเสี่ยงฝันแล้วก็ ก็ ก็ฝัน
ครับ
เอาไปใส่ใต้หมอนไว้
เออ
อืม
เป็นยังไงฝันฝันดีเลย
จ้า ก็ฝันนี่ล่ะจ้ะ ที่ว่าอั่น
ครับ
ได้ ได้พวงเงินนี่ล่ะ
โอ
<chuckles>
้
จ้ะ โอ๊ย มีใบร้อยใบพันแหม <chuckles>
ครับ
นี่ตัวใดแน่ค่ะนะ
เต็ม ให้โชว์บ่ล่ะ
ตัวนิดก็ได้
อืมเอามา
อืมแปดสามเจ็ด
จ้า
กับอีหยังนี่แปดศูนย์เจ็ดศูนย์ชุดนี้มันบอที่เสียงไว้
จ้า ชุดนี้ล่ะที่ฝันเมื่อคืน
โชว์โชว์มาเลยครับเจ๊อืมอันนี้เป็นความฝันของเจ๊นงใช่ไหมครับ
จ้า
แปดสามเจ็ดนี่มาจังไดจ้ะ
แปดสามเจ็ดนี่ก็เป็นเลขอันนี้ล่ะจ้ะ เป็น
อืม
เป็นเลขว่า อั่น สิเข้านี่ล่ะจ้ะ
โอ้
จ้ะ ลองเอา อั่น เสี่ยงเบิ่งว่าสิฝันดีบ่ ถ้าบ่ฝันก็ ก็คือสิตัดออกหั้นนะ
อืม
จ้ะ ถ้าบ่ฝัน บ่ฝันดีก็คือสิ สิตัดออก แต่ว่า เอ้อ ว่าได้เงินก็เลยก็เลยเลือกเอา
จอกเลยนะ
ถือว่าฝันดีเนาะเจ๊เนาะ
อ๋อ
จ้า ป๊าด ในใจดีใจหุ่ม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 อยู่ เอ้า มันคือเอิ้นไปเอาวะ จั่งซี้แหม
<laughs>
มีมีตรงปู่จันทร์บ่ล่ะนะ
<chuckles> ก็มีตรงแปดศูนย์จ้ะ
อืม
มีตรงแปดศูนย์
เจ็ดสามเจ็ดสามเลขปูงวดที่แล้วเนาะ
จ้ะ เป็นแนวทางจ้ะ
ครับผม
แปด
เป็นแนวทางเนาะ
ศูนย์
จ้า คันมักก็จั่งตามตามเล็กเล็กน้อยน้อยก็ได้จ้ะ
เจ็ดศูนย์ เป็นชุดที่ว่าเจนงเสียงฝันว่าได้เงิน
ครับผม
จ้า ได้พวงเงิน
ได้พวงเงิน
อันนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ครับผม
พวงเงินพวงบักใหญ่หนึ่ง สะออนหลายในความฝันน่ะ
ยกอีกรอบ
ดีใจแรง
แสดงว่าเลขตรงอยู่ในชุดนี้แหละจักสีตัวใดเนาะ
จ้า
ฝันว่าได้พวงเงินฝันดีอยู่เด้
ที่งานวัดเหรอครับ
จ้า อยู่งานวัดมันเป็น อั่น คือเพิ่นเฮ็ดเป็นกองไว้คือจุ้มสอยดาว จุ้มกองกฐินน่ะจ้ะ ผู้ใดที่เฮ็
ครับ
อืม
ดบุญสิได้ของอันนี้ สัมมนาคุณตอบแทนคืนไปก็คือ อั่น สมมุติว่าอันนี้เป็นหม้อหุงข้าวจั่งซี้เนาะ
อืม
ครับ
อั่น จกชื่อผู้ใดมาก็อ่านชื่อแม่นบ่จ้ะ ก็เอาไปเด้อหม้อหุงข้าวจั่งซี้แหมจ้ะ
ครับผม
อืม
เออ อั่น พัดลม จักรยาน อิหยังจั่งซี้ก็ว่าไปนะจ้ะ
อืม
บัดนี้ อั่น ของแล้วใกล้สิเบิดเจ้าของก็เหลือใจว่าเจ้าของบ่ได้
ครับ
คือในความฝันนี่ไปงานสอยดาวเลย
<chuckles> จ้ะ จ้า
ของเบิดที่เบิดก่อนผู้ใดก็จับได้เบิดแต่ว่าหันบ่ฮอดชื่อเจ้าของจักเที่ย
บ่ฮอดชื่อเจ้าของจักเทื่อ เหลือใจ เครียดว่าซั้น <chuckles> ในความฝัน
เครียดแฮงเลยไปเอาซ้ำ
จ้า เครียดแรงเพิ่นละว่า เพิ่นละเอิ้นนงนงมาเอาแม่เนี่ย อันนี้ของมึงว่าซั้น
<laughs> อ่าเป็นพวงเงินเลย
อือ จ้าจับ
เป็นพวง
ได้ราง
พวงเงินปุ๊บบัด
เงิน
เออ
อุ้ย ดีใจ
ได้รางวัลใหญ่กว่าเขาเลยโอ้
จ้า
ฝันว่าได้พวงเงินกลับไปยกเอาหม้อหุงข้าว
<chuckles> จ้า แม่นจ้ะ
โอ้ฝันดีจังซี่ถ้าแม่นซื้อเลขก็ถูกเลยนี่เนาะ
อืม
จ้า
ฝันดีอยู่ค่ะเจ้นงก็ได้
ครับถือว่าฝันดีอยู่เนาะเจ๊นงเนาะ
จ้า
เจ๊ก็สิชุดนี้แล้วเนาะที่เจ้นงเสี่ยงไว้
หมูน่ะมันออกเรือน <laughs> มันออกเรือนมาซอกของก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก็เลยรู้เมื่อ
อ
อืม
จ้ะ คันบ่ซั้นก็สิยาวอยู่ดอก
ืม
<laughs>
เจ๊เจ๊นงชอบตัวไหนเป็นพิเศษครับผม
คือซั้นสิฝันยาว
คันชอบก็ชอบสามตัวเลยแหมค่ะ แปดสามเจ็ดไปเลย
แปดสามเจ็ด ไปเลย
แม่น
โอ
แป้ดสามเจ็ดไปเลย
ครับผม
จ้ะ คันสิ
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของเจ๊นงนะครับผม ฝันว่าได้พวงเงินนะครับผม แปดสามเจ็ด นะฮะ แปดสามแปดเจ็ด เจ็ดสามแปดศูนย์ แล้วก็ เจ็ดศูนย์ นะครับผม แนวทางของเจ๊นงนะฮะ
ว่าเจ้นงซื้อไว้
ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ
อัน ลอตเตอรี่ไว้
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
ตัวใดล่ะ
คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ
ไปบอก
สวัสดีครับ
บอกให้หัน